ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ เช่นเคยครับ กับวิดีโอ training ของเพจ PT Drafting Man นะครับ อ่า ตอนนี้เนาะเราก็ยังอยู่กับ Layout Basic to Pro นะครับ อ่า อี พี ที่ หก นะฮะ หลังจากที่เราเนาะได้ตั้งนะครับ Preference เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะนะครับ ก็จะมีการตั้ง shortcut เนาะ เป็นตัว Render นะครับ ไม่ให้มัน auto เนาะ เพื่อที่จะป้องกันให้ไม่ให้เครื่องเรามัน Render ตลอดเวลา ป้องกันเครื่องหน่วงนะครับ อีก สิ่งหนึ่งสำคัญเลยนะ ก่อนที่เราจะเริ่มเขียนแบบกันละนะครับ ก็คือเราควรที่จะเรียนรู้นะครับ การปรับ Toolbar ตรงนี้นะครับ การเลือกเครื่องมือออกมาช่วยนะครับ มันจะทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งแถบนี้เป็น Toolbar มาตรฐานนะ ถึงถึงบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้ผมเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะ นะครับ วิธีการครับง่ายมากๆครับ ให้เราคลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ Customize นะครับ บริเวณนี้นะครับ Command อ่าก็จะเป็น ตัวที่เราจะเพิ่มขึ้นมาเนาะ ก่อนอื่นผมไปที่ Option ก่อนนะครับ แล้วผมไปหาคำว่า นี่ครับ Large Icon on Toolbar นะนะครับ ผมกด ติ๊กออก นี่ครับ ผมเอาติ๊กออกนะนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวเนี้ย ไอคอนของผมมันจะเล็กลงนะ นะครับ ขอไปฮะลากปิดอ่าตรงนี้นะ มันจะเล็กลงนะครับ ซึ่งทำให้เราเพิ่มเมนูได้มากขึ้นนะครับ ผม แนะนำให้ นะครับ เอาตัวนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมปิดไปก่อนนะ ผมเอาตัวนี้ซ่อนไปก่อน กด คลิกขวานะครับ Customize นะครับ มาที่ Command นะครับ ฝั่ง ซ้ายครับ Category ก็จะเป็นหมวดคำสั่งเนาะ ถ้าเรารู้เนาะ เราก็สามารถที่จะ เลือกได้นะครับ เราจะเอาชุดไหนขึ้นมานะครับ หรือถ้าไม่รู้เราก็เราก็มาที่ All Command ครับ แล้วก็มาเลือก ชุดคำสั่งที่เราต้องการจะเพิ่มเข้าไปนะครับ อย่างผมจะเพิ่มชุดคำสั่ง ที่เอาไว้เรียง เรียงเพจเรียงหน้ากระดาษเนาะ ประมาณนี้ครับ อ่ะ วิธีการนะครับ สมมุตินะ เดี๋ยวผมเอา ลบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มใหม่เลย ผมจะลองเอาตัวนี้ครับ เป็นการ เรียง เรียง Object ชิดซ้าย ชิดขวา ขึ้นบน ลงล่างอะไรประมาณนี้เนาะนะครับ สมมติว่าผมจะเอาตรงนี้นะครับ ผมก็คลิกค้างไว้นะ แล้วก็ลากขึ้นมาครับ จะสังเกตครับว่า โอเคขออภัยให้มองไม่เห็นนะครับ ถ้าผมลากขึ้นมาครับ ที่ เมาส์นะครับ มันจะมีเครื่องหมายกากบาทนะครับ หมายความว่าอะไรครับ ถ้าผมปล่อยเมาส์ปุ๊บ มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะนะครับ ผมต้องลากเมาส์เข้าไปครับ แล้วก็เข้ามาชิดตัวไอคอน นะครับ ให้มันมีแถบสีดำขึ้นมา ถ้าวางตรงนี้มันก็จะเป็นการแทรก ผมเอาวางด้านท้ายแล้วกันพอวางปุ๊บ นะครับ อ่ะถ้าผมจะเอาออก ผมก็ ลากลงไปให้เจอที่เครื่องหมายกากบาทแล้วก็วาง นะครับ ง่ายมากๆเลยอ่ะผมลองครับ วาง ปุ๊บ วางปุ๊บ วาง ปุ๊บ อ่ะ อย่างนี้นะครับ ก็วางอีก ประมาณนี้นะครับ เลือกใช้ได้นะว่าเราจะเอาวางแบบไหนนะครับ แบบนี้นะครับ เลือกใช้ได้ว่าเราต้องการใช้เครื่องมือตัวไหนเนาะ อ่า นะครับ ก็จะเป็นการ เครื่องมือนะครับ ตรง Toolbar นะครับ ก็ลองไปปรับกันดูนะ ว่าเราต้องการใช้ตัวไหนนะครับ หรือว่าเราใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ เราก็จะรู้แล้วว่าเราใช้ตัวไหนบ่อยเนาะ เราก็ลากขึ้นมา บริเวณนี้ด้านบนนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ